Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีชาววัยรุ่น FiveM ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องนะครับ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้เย่นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟ FiveM นั่นเองนะครับเซิร์ฟที่เราจะมารีวิวนะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นประเทศนี้เลยนะครับก็มีชื่อว่า BABY City อ่าก็จะเป็นเซิร์ฟแนว roleplay ทั่วไปเลยนะครับสวมบทบาททั่วไปเลยนะครับซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปิดเทอมนะครับสำหรับน้องๆพี่ๆนะครับที่กำลังมองหาเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับก็แนะนำประเทศนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับ Discord เนี่ยเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับฟรี whitelist ด้วยนะครับก็เข้าไปที่ Discord ของทางประเทศนะครับไปกรอก whitelist นะครับแล้วก็รอรับยศได้เลยนะครับแค่นั้นเลยนะครับโอเคครับไปแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเจอกันในเซิร์ฟเลยดีกว่า let's go และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟนะครับ BABY City เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาครั้งแรกเลยนะครับก็จะมาเกิดอยู่แถวๆตรงนี้เลยนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับชื่อตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่กรอกชื่อเสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับทำการเดินเข้ามาตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำการกดปุ่มตัว E นะครับอ่าก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับก็กดอันแรกเลยนะครับคำว่า Reskin นะครับแล้วก็ทำการแต่งตัวนะครับตามใจคุณผู้ชมเลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับ mod เสื้อผ้าทรงผมนะครับเอ่อพวกแฟชั่นต่างๆนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มนะบอกเลยว่าแฟชั่นโคตรเยอะนะครับคุณผู้ชมก็แต่งตัวได้ตามใจเลยนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเราก็ทำการกดตัว E นะครับใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับหลังจากที่แต่งตัวเสร็จแล้วก็ทำการกดวาร์ปไปได้เลยนะครับเพื่อทำการวาร์ปเข้าไปในตัวเมือง อ่าแล้วก็รอ map โหลดแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เราก็จะมาอยู่ที่กาลาดกลางนะครับวันนี้ก็จะเป็นกาลาดกลางนะครับก็จะตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่จะมาขึ้นแก๊งนะครับประเทศนี้นะครับก็มีของ support ด้วยนะครับก็นี่เลยนะครับมา ยี่สิบ คนนะครับรับรถทำงานนะครับสามร้อยโลนะครับสามคันแล้วก็รถ จี ที บี นะครับอีกสามคันแล้วก็กล่องอาวุธสิบอันแล้วก็ผ้าพันแผลสามร้อยอันนะครับแล้วก็ เอ อี ดี อีกสองร้อยอันนะครับแล้วก็เสื้อเกราะอีกสามร้อยตัวนะครับหรือถ้าเกิดว่ามายี่สิบห้าคนนะครับสามสิบคนนะครับก็จะได้ของบวกเพิ่มไปอีกนั่นเอง สำหรับนะครับใครที่เป็นสายครอบครัวนะครับก็มีของ support ด้วยเช่นกันนะครับก็นี่เลยนะครับหากใครจะมาเป็นครอบครัวนะครับก็มาห้าคนนะครับรับรถทำงานสามร้อยโลสามคันบัตรฟาร์มคูณสอง สองอันแล้วก็กล่องอาวุธนะครับสองอันแล้วก็เงินอีกประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับหรือถ้าเกิดว่ามาสิบคนสิบห้าคนหรือยี่สิบคนนะครับก็จะได้ของบวกเพิ่มไปอีกนะตามในรูปเลยที่ขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็มาจากคลิปนี้นะครับสามารถไปแจ้งนายกได้เลยนะครับว่าตามมาจาก RAP'TUM นะครับนายกเขาก็แจกของฟรีด้วยนะครับก็จะเป็นบัตร auto นะครับก็จะเป็นพวกตกเบ็ดนะครับอ่าบัตร auto ตกเบ็ดนะครับใช้ฟรีเจ็ดวันไปเลยนะครับสามารถไปแจ้งนายกได้เลยนะครับสำหรับปุ่มคำสั่งนะครับภายในประเทศนี้ครับก็มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง ขึ้นมานะครับปุ่ม เอฟ หนึ่ง นี่ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ต่อมากดปุ่ม เอฟ สอง นะครับก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าแล้วก็ต่อมากดปุ่ม เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นพวก emote หรือว่าท่าทางต่างๆนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะมีประมาณเก้าร้อยกว่าท่าเลยนะครับพวก emote ต่างๆนะครับเยอะมากเลยนะเนี่ย โอเคครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับกดปุ่ม เอฟ สี่ นะครับปุ่ม เอฟ สี่ นี้ก็จะมีเมนูนะครับอยู่ทางด้านล่างเลยนะครับอันแรกก็จะเป็นพวกถ่ายรูปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครคอมกากหรือว่าคอมไม่แรงนะครับสามารถ boost เอฟ พี เอส ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะ warp ไป AirDrop นะครับ อันนี้ก็ลบพ็อปนะครับแล้วก็รีหูอ่าแล้วก็เติมเงินนะครับ shop อ่ะไหนดูหน่อยสิโอ้มี shop ด้วยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นของเช่านะครับเอ่ออย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครอยากจะเช่ารถนะครับ อ่ารถสามร้อยโลนะครับเช่าเจ็ดวันก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้า point อ่าประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกลำโพงหรือว่าบัตรศัลยกรรมนะครับ โอเคครับอ่าแล้วก็สามารถดูได้เลยนะประมาณนี้เนาะ สำหรับปุ่มต่อมานะครับก็กดปุ่ม เอฟ เจ็ด ได้เลยนะครับปุ่ม เอฟ เจ็ด นี้ก็จะเป็นเมนูบินนะครับแล้วก็ต่อมากดปุ่ม เอฟ เก้า นะครับปุ่ม เอฟ เก้า นี่ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเมนูอุ้มผู้เล่นอ่าโอเคครับแล้วก็ต่อมากดปุ่ม เอฟ สิบ นะครับก็ทางขวาเลยนะครับก็จะเป็นตลาดโลกนะครับแล้วก็สามารถเช็คนะครับราคาสินค้าขึ้นลงได้เลยนะครับว่าตอนนี้อะไรขายดีสุดนะฮะก็เช็คได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม delete นะครับปุ่ม delete ก็จะเป็นการเปิด scoreboard อ่า ยู ไอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะก็ show ไอ ดี ping นะครับชื่ออ่า job เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์แล้วก็จำนวนของหน่วยงานด้วยนะครับแล้วก็กดปุ่ม M นะครับก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผงเสื้อผ้านะครับก็สามารถถอดได้เนาะประมาณนี้เลย สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ทางเซิร์ฟแจกอะไรมาให้บ้างนะครับก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะครับก็จะมีเงินติดตัวตอนนี้นะครับอยู่ในตัวเนี่ยประมาณ ห้าห มื่นสี่พันห้าร้อย บาทเลยเหรอเนี่ยโอ้โห แจกเงินมาให้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ ไอ ดี card หรือว่าบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เซตของผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็กดที่ขวาแล้วก็กดใช้งานได้เลยนะครับอ่าโอ้โหโอ้โห ได้ของมารัวๆเลยนะครับเอ่อก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าได้อะไรบ้างนะครับก็ อุปกรณ์ซ่อมรถสิบอันนะครับสบู่อาบน้ำสิบก้อนนะครับแล้วก็ รถโลนะครับใช้ฟรีเจ็ดวันนะครับก็กดใช้งานได้เลย อ่าก็น่าจะเข้าไปอยู่ในกลาดนะครับแล้วก็แจกรถนะครับผู้เล่นใหม่นะครับหนึ่งคันอันนี้ก็จะได้เป็นรถถาวรนะครับ โอเคครับแล้วก็แจกรถทำงานดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถซุปเปอร์คาร์นะครับใช้ฟรีสิบห้าวันเลยเหรอโอ้เยอะมากเลยนะครับ สิบห้าวันนี่คือแบบครึ่งเดือนเลยนะ อ่าก็กดใช้งานด้วยนะครับแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวมีปิ่นโตบัตรศัลยกรรมแล้วก็บัตรทำงานคูณสอง เจ็ดวันนะครับ โอเคครับแล้วก็แจกโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็แจกก๋วยเตี๋ยวอ่าส่วนที่เหลือนะครับอันนี้ก็จะเป็นกาชาแฟชั่นผู้เล่นใหม่นะครับ อ่ามีทั้งหมดสองอันแล้วก็ Open เปิดเลยนะครับ โอเคครับได้มาเรียบร้อยก็กดรับมาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนอันต่อมานะครับก็จะเป็นกาชาผู้เล่นใหม่นะครับสามสิบอัน อ่าของในกาชาก็จะมีตามนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็เปิดทั้งหมดสามสิบอันไปเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับได้กล่องซ่อมได้เหรียญนะครับเอ่อได้ยาได้เงินนะครับ เอ่ออันนี้น่าจะเป็นปูนแล้วก็สายไฟมาด้วยนะ โอ้โหตอนนี้ของก็เต็มตัวเลยนะครับได้เหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองด้วยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับอ่า ยู ไอ ร้านค้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับร้านค้าก็มีอะไรขายบ้างนะครับมีเบ็ดตกปลาน้ำลึกมามีก๋วยเตี๋ยวโทรศัพท์สบู่นะครับมีเบียร์มีเหยื่อนะครับอ่าบัตรเปิดหมวกนะครับบัตรเอ่อตกปลาแบบ เอ เอฟ เค นะครับอุปกรณ์ซ่อมรถอุปกรณ์ซ่อมไฟนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะมีตู้แฟชั่นด้วยนะครับก็กดตัว E ได้เลยนะครับอ่า ยู ไอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถดูพวกแฟชั่นต่างๆได้เลยนะครับอุ้ยมีให้ craft เยอะมากๆเลยนะครับ อ่าส่วนประกอบก็ดูด้านล่างได้เลยนะครับก็ใช้ตัว อี เอ็กซ์ พี เหรียญ เอ เอฟ เค นะครับแล้วก็เงินอ่ะประมาณนี้นะในการ craft แฟชั่น แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดรับ quest นะครับก็กดตัว E ปุ๊บอ่ะมันก็จะมีเมนูนะครับอยู่ทางด้านซ้ายเลยนะครับก็เนี่ยเห็นไหมแล้วก็สามารถไปทำ quest ได้เลยนะครับกดตัว G เพื่อทำการปิดเมนู แล้วก็ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ เอ่อก็ทำการกดตัว E ค้างนะครับอ๋อก็จะเป็นเช็ค item นะครับวันหมดอายุอ๋อสามารถเช็ค item ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนอันที่สามก็จะเป็นจุด warp นะครับ อ่าก็กดตัว E ขึ้นมานะครับ เอ่อเราจะ warp ไปที่โซน เอ เอฟ เค ก่อนละกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โซน เอ เอฟ เค นะครับกลางทะเลเลยนะครับโอ้โห map ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับจุด เอ เอฟ เค อยู่ด้านในตรงนู้นนะครับ อ่าวิ่งมาได้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเรายืนเฉยๆนะครับก็เอ่อจะมี ยู ไอ นะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเห็นไหมตอนนี้หลอดนะครับมันก็กำลังขึ้นกำลังขึ้นนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้เหรียญ เอ เอฟ เค มาเรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญ เอ เอฟ เค ก็จะอยู่นี่เลยนะครับหนึ่งเหรียญนะครับ รู้สึกว่าหลอดมันขึ้นเร็วมากๆเลยนะดูดิคุณผู้ชมนะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย โอเคครับแล้วก็กดตัว E ใหม่นะครับเราก็ทำการวาร์ปไปที่โซน training กันดีกว่านะครับหรือว่า war zone นะครับอ่าตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่ war zone เรียบร้อยนะครับก็จะอยู่ตรงเรือรบกลางทะเลเลยนะครับสามารถมาฝึกซ้อมต่อยฝึกซ้อมอาวุธได้เลยนะครับกับเพื่อนๆกับแก๊งอะไรต่างๆนะได้เลยนะครับ อ๋อส่วนเช่าอาวุธนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้อ่าแล้วก็ไปที่ร้านค้านะครับสามารถเช่าได้เลยนะครับอย่างเช่นเราจะเช่าเป็นมาชเต้นะครับกดยืนยัน อ่าแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่เลยนะครับมาชเต้แล้วก็โผล่มาเรียบร้อยนะครับ โอเคถือว่าดีนะครับมีอาวุธให้เช่านะครับ โอเคครับเราก็ทำการกลับไปที่กาลาดกันดีกว่านะครับก็วาร์ปมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราทำการไปเบิกรถกันดีกว่านะครับจุดเบิกรถก็จะอยู่ตรงนี้จุดนี้เลยนะครับ โอเคครับส่วนนี้ก็จะเป็น ยู ไอ นะครับในการเบิกรถเอ่อส่วนรถกระบะคันนี้นะครับด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถทำงานนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้ฟรีนะครับส่วนอันกลางนะครับก็จะเป็นรถเริ่มต้นผู้เล่นใหม่นะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้ฟรีถาวรนะครับ แล้วก็ส่วนอันที่สามนะครับรถซุปเปอร์คาร์อ่าก็จะเป็นรถทำงานดำนะครับเอาไว้จกปูนจกสายไฟหนีตำรวจอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กดเบิกมาเลย โอเคครับกดปุ่มตัว บี เพื่อทำการคาดเข็มขัดเนาะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นจุดซ่อมรถใช่ไหมอ่ะใช่ด้วยนะครับเช็คค่ารถเอ่อซ่อมเครื่องยนต์ซ่อมภายนอกล้างรถนะ โอเคครับลงจากรถแล้วก็กดตัว ยู ล็อกรถด้วยนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับเออเซิร์ฟนี้นะครับมีระบบนะครับหลอดความเครียดด้วยนะครับก็อยู่ทางด้านซ้ายเลยนะครับเห็นไหมหลอดความเครียดนะครับวิธีการแก้เอ่อหลอดความเครียดนะครับก็จะมีสองวิธีด้วยกันนะครับก็ดื่มไวน์นะครับดื่มไวน์หรืออาจจะมาอาบน้ำ อ่านี่เลยนะครับแล้วก็เข้ามาในห้องน้ำแล้วก็กดตัว อี อันนี้ก็จะเป็นการแก้หลอดความเครียด สำหรับนะครับอ่าตอนนี้นะครับกิจกรรมภายในประเทศนะครับก็มีอะไรจะให้เล่นบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีพวกชิงธงนะครับแล้วก็มีเก็บ AirDrop นะแล้วก็มีชิง land แก๊งด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อเซิร์ฟนี้นะครับมีแก๊งต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะๆนะครับก็จะมีการชิง land แก๊งกันเกิดขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมืดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับไฟในเมืองดับอ่าเราเราจะต้องไปทำการไปซ่อมไฟนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นระบบการซื้อรถนะครับแล้วก็สามารถซื้อรถได้เลยนะแล้วก็สามารถเลือกสีรถตรงนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สอนอตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแมปสอนอใหม่นะครับที่ทางเซิร์ฟลงเอาไว้นะครับก็จะตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมด้านในก็จะสวยๆนะครับแต่ว่ามองเข้าไปนะมันก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไฟดับนะทั้งเมืองเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็นหน่วยงานตำรวจนะครับอยากเป็นผบนะครับอยากเป็นอยากเป็นรองผบนะครับก็สามารถสมัครกรอกข้อมูลนะครับได้ทาง Discord ของทางประเทศเลยนะครับ ส่วนโรงพยาบาลนะครับประเทศนี้นะครับ Baby City ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะก็เจ็บไข้ได้ป่วยเลือดลดนะครับก็สามารถมารักษาที่โรงพยาบาลตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีสภาเมืองด้วยนะครับด้านในตรงนู้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาเมืองนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครเป็นสภานะครับก็สามารถสมัครได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ตรงชายหาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์นะครับเอ่อเซิร์ฟนี้นะครับเลี้ยงสัตว์ก็ตอนนี้นะครับเลี้ยงได้แค่หมูอย่างเดียวนะครับอ่าก็ซื้อหมูมาตัวหนึ่งนะครับ โอเคก็กด confirm เลยนะครับแล้วก็ซื้ออาหารหมูมาด้วยนะครับ ส่วนวิธีการเลี้ยงนะครับก็น่าจะต้องเลี้ยงตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเนาะแล้วก็กดใช้น้องหมูได้เลยนะครับหรือเปล่าเนาะเออคุณอยู่ตรงนอกพื้นที่เดี๋ยวนะ มันจะต้องไปตรงไหนหรือเปล่าวะ อ๋อตรงจุดนี้โอเค เมื่อกี้วงสีแดงมันไม่ขึ้นนะครับอ่าแล้วก็กดใช้น้องหมูใหม่นะครับอีกรอบ อ่านี่เลยนะครับหมูป่าก็ออกมาเรียบร้อยแล้วเอ๊ะหรือว่ามันคือหมูเด้งปะเนี่ยเฮ้ยใช่ปะเนี่ยหมูเด้งนะครับ และตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่เลเบลเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหชนกำแพงเลยนะครับมัวแต่หันมุมกล้องนะครับอ๋อสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นเลเบลนะครับเฮ้ยเลเบลสวยงามมากๆเลยนะครับอ่ะเราก็ทำการตรงนี้มีจุดเอ่อเก็บรถใช่ไหมโอเคเก็บรถเรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนโต๊ะ craft ก็น่าจะอยู่ด้านบนหรือเปล่านะครับส่วนด้านล่างเอ๊ะหรือว่ามันอยู่ด้านล่างวะ ใช่ตรงนี้ปะเนี่ย อ๋อตรงนี้เป็นจุด craft อันเนี่ยแฟชั่นอ๋อตู้ craft แฟชั่น โอเคครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ โอเคครับ craft รถอุ้ยมีให้ craft รถด้วยว่ะนะครับ โอเคครับส่วนประกอบก็มีตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นตู้เซฟนะครับอ่าสามารถสร้างตู้เซฟได้เลยนะครับก็จะต้องมีกุญแจก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนโต๊ะต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็น craft อะไรเนี่ย โอ้ย ยู ไอ โคตรเท่คุณผู้ชมดูสินะครับ เอ่อมีกุญแจตู้เซฟนะครับอ่ามีที่งัดร้านมีวอลนะครับแล้วก็เอ่อ เอ อี ดี นะครับประมาณนี้นะแล้วก็สามารถเลื่อนได้เลยนะครับมีพวกบูปรินท์ด้วยนะครับ อ่ามีอาวุธด้วยนะครับนี่ไงใช่ไหมส่วนประกอบแล้วก็สามารถดูได้เลยนะครับ แล้วก็โต๊ะอันต่อมาทางด้านซ้ายล่ะ อันนี้คือโต๊ะ craft ของทั่วไปหรือเปล่า อ๋อไม่มีโอเคนี่ไง อ๋อเป็นจุดของ craft แก๊งนะครับนี่ไงบัตรแก๊งบัตรประกันอาวุธ แล้วก็อุปกรณ์ทำงานดำนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันตรงที่งานฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับพอเราขับรถเข้ามาตรงวงสีแดงๆเมื่อกี้นะครับตรงโดมนะครับที่มันเป็นแดงๆนะครับรถมันก็จะหายไปเลยนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นงานฟาร์มนะครับเก็บไข่ไก่นะครับนี่เราก็ทำการกดตัว G ได้เลยนะครับเอ่อที่เราทำการกดรับ quest มานะครับนะก็จะต้องเก็บไข่ไก่นะครับให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะก็จะถือว่าผ่าน quest อันแรกนั่นเองนะครับ โอเคครับแล้วก็ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ก็อ๋อเป็นฟาร์ม auto นะครับนี่เลยนะพอเรากดตัว E ปุ๊บก็ไม่ต้องจับเมาส์ไม่ต้องจับคีย์บอร์ดเลยนะครับก็มันจะเดินให้เอง auto เลยนะครับก็จะเป็นระบบฟาร์ม auto นะก็จะเป็นการช่วยผู้เล่นนะไปอีกแบบเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านขวานะครับก็จะมี ยู ไอ นะครับว่าเราเก็บไข่ไก่ไปได้แล้วกี่อันอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับงานฟาร์มต่างๆนะครับภายในประเทศนะณตอนนี้นะครับก็มีอะไรบ้างนะครับจุดที่เราอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเก็บไข่ไก่นะครับแล้วก็ด้านขวานี่ก็จะเป็นจุดขุดเหมืองนะครับแล้วก็ส่วนอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋ออันนี้น่าจะเป็นจุดจี้เหล็กหรือเปล่านะครับมีเก็บส้มนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเก็บอะไรสักอย่างนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกดคลิกที่ดูซิ โอเคครับด้านขวา ยู ไอ มันบังนะครับเลยมองอ๋อเก็บฟักทองนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจุดเก็บผึ้งอ่าแล้วก็จุดเก็บเห็ดแล้วก็เอ่อจุดเก็บกุ้งเผานะครับแล้วก็จะมีจุดเก็บสตรอเบอรี่ด้วยนะครับอ่าตรงจุดนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่นี่ตรงเกาะทะเลนะครับตรงเกาะทะเลนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปนะครับก็จะต้องทำการเช่าเรือนะครับแล้วก็ขับไปยังเกาะกลางทะเลได้เลยนะครับที่เกาะกลางทะเลนะครับก็มีงานอะไรให้ทำบ้างนะครับก็จะมีจุดนะครับตกปลาเก็บข้าวแล้วก็ล่าสัตว์ด้วยนะครับ สำหรับงานผิดกฎหมายภายในประเทศนะตอนนี้ก็จะมีพวกเอ่อจกสายไฟจกปูแล้วก็จกแคปซูลแล้วก็มีงัดร้านค้าด้วยนะณตอนนี้นะครับ และตอนนี้ครับเราก็มาตรงจุดนะครับ eco เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับขายของนะครับอย่างเช่นคุณผู้ชมนะครับไปฟาร์มอาชีพอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำของมาขายได้เลยนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เราไปเก็บไข่ไก่มาใช่ไหมก็มีไข่ไก่อยู่ห้าสิบอันนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะว่าขายได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็ขายได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ โอเคครับก็เป็นไปครับสำหรับประเทศนะครับ Baby City นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับที่เราพาไปทัวร์ตามจุดต่างๆนะครับระบบคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเล่นนะครับก็ลิงก์นะครับ Discord ประเทศนี้นะครับก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็รอรับ whitelist ได้เลยนะครับ whitelist ก็ฟรีด้วยนะครับก็ฝากประเทศนี้ไปด้วยและกันนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน จุ๊บจุ๊บ